กอเดียวพี่น้องสามอัน
โอ้
โอ้มันมันมัน
ย
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราหาโคดเบิ่งอีกก่อนค่ะมันมีเนาะ ไป
ก็ได้ซ้ำหน่อพ่อแกงจ้ะ
เออพ่อแกงสามหน่อพ่อแกงพี่น้อง มาเอานี่เอานี่ สวัสดีป้าดุ้งก่อน
มาริว
อืม พี่น้อง
ก็มาคนนั้น
ยิ้มเบิ้งยิ้มเบิ้ง มาค้นพื้นต้องจากโดชาไว้ไหม
จะเอาซาเล้งใส่นะ
ขี่ไปหอดป่อง ไป
ใช่ใส่มันแล้วฮะ ไอ้ที่ใส่มาถ่ายใส่มันได้ ได้แหละ
หักอยู่บ่อ่าน
มันแหละมัน
ครับ
หักอยู่บ่ป่าลุง
เออ
หักป่าลุง หักป่าลุง
ก็กระลู
อยู่เพื่อนเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่เพื่อนก็ไอ้นิวเด้ออาสิไปหาหน่อไม้เด้อ จะท้าเบิ่งหน่อไม้เด้อว่าอาสิได้หน่อไม้ได้อยู่บ่มื้อนี้เด้อ โอนมักกินอยู่บ่แกงหน่อไม้ มักบ่
ครับ
มักแห้งบ่ อยากบ่แกงหน่อไม้
อยากง่าย
ฮะ
ง่ายอยากง่าย
อยากแกงหน่อไม้
อยากง่าย
คิดฮอดอาอยู่บ่ตอนอาไปไทย
ใช่
คิดฮอดอยู่บ่
ห้า
คิดฮอดแห้งบ่
อย่างเนี้ย
บอกดังๆหน่อยเตี้ย บอกดังๆนะคิดฮอดแห้ง ไปละ คนอันนี้ลงออกจากซาเล้งก่อนพี่น้องเสียเอารถซาเล้งออกไปหาหน่อไม้อยู่น่ะ คนไปใส่ โอ้ยหาตอนที่ขอมาส่งว่าป้าไปเตียงนี่ละ น้ำใจเอาขอมาส่งเลยจะขวบเลย สมศักดิ์มาพี่ลูก ป้าพี่น้องน้ำปง ยังหลายคือเก่าเด้อ แล้วขี่รถมาเราก็จอดซาเล้งไว้นี่เนาะพี่น้องจอดซาเล้งไว้ ไปบัดนี้เราสิไปเลาะหาหน่อไม้ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เออ ออกเขาป่าพี่น้องมื้อนี้มาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้มากับอีแม่สองคน
ไป
สวัสดี
ไปหาหน่อไม้มื้อนี้ ข้าปีใหม่ไปหาหน่อไม้สิได้อยู่บ่
ได้ยินเขาเจ้าว่าได้อีได้
เขาว่าไรก็เลยลองมา
เขาเจ้าว่าหน่อไม้มันพอได้กินอยู่พี่น้องมันออกเบิดเดี๋ยวนี้ มันออกแบบทั่วเบิดแถวแคมห้วยเพราะว่าน้ำห้วยมันหลาย หากเอื้อบ้านใกล้เช่นไปหาบ้านนี่หาได้นิดหนึ่งพี่น้อง ได้แบบเกือบบ่พอแกง
เฮ้ยนะ รถจักรเข้าไป
โอ้รถจักรเขาเจ้าเที่ยวนี่เนาะ
อืม
อู้ไผได้แม่มาเฮ็ดขัวไผแม่เฮ็ด
เคยยิงไอ้ไฟเป่า
โอ
เขาเห็นมาหน้าค่ะ
้ โอ้ไอ้บอยเนาะ
นี่ค่ะไปหน้าเป็นที่แล้วเขาก็ไป
แล้วมักเฮ็ดได้ไอ้บอยนี่ ขัวอยู่ไสแล้วก็มักเฮ็ด
เขาไปได้ บ่ไปหาบ่นำกัน ไปจะไปภาคนั่นเด้อ
คนละภาควะนี่
อืม อืม
ไปไป เขาไปเบื้องนี้ก่อนก็ได้ค่อยสิย่างเอา
น้าขอก็จะยั่งคือกันอยากไปภาคนี่มั้ง
อยากย่างเบื้องนะมีอยู่บ่
ขอจะยั่งเรื่องนี้
ก็คือคนสิหาหลายเนาะ
ฮะเขาหามือเขาก็มาสองคน พวกอีเกอีจอน
อือย่าง
อือจังสิอย่ามันยั่งเนี่ย จะไปภาคนะ
ไปคนละฝากพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดครัวพี่น้อง เฮ็ดครัวให้รถจักรข้าม คันน้ำบ่หลายนี่ก็เที่ยวได้แต่ว่าคัน ฝนตกถ้าน้ำห้วยหลายน้ำโป่งหลายมันก็สิไหลไปเบิดพี่น้องก็สิเที่ยวบ่ได้ ไผมีรถก็เที่ยวได้พี่น้องแต่ว่ามันก็บ่เป็นตาเที่ยวดอก คันให้ปีใหม่เอารถมาหน้าก็คือสิแม่นว่า จอดไว้โป่งดีกว่า ก็คือสิบ่เอาไปฮอดหน้าหรอกพี่น้อง เดี๋ยวเขามา
อะไรเขาอยู่กัน จะให้ทางให้เขาก็ว่าหก
พี่น้อง ตอนนี้เราก็เห็นโตดหน่อยแต่โตดหนึ่ง มันจะห้อยคนเอาเนาะแม่ เออคือสิเขาเจ้าก็หาคู่มื้อ มันจะห้อยคนหา มีแต่อันน้อยๆสิเอาเลยซะ คันบ่เอาเลยนี่ย้านบ่พอแกงคันบ่เอาหน่อน้อยเด้อ หน่อยก็น้อยโพด หน่อยก็น้อยโพดทุกคน หน่อไม้มันก็ออกนำบ่ทัน
มาหาก่อนเขาได้ไปกับผู้เวท
โอ้ท่านได้ไล่พ่ออันสำเกเอ้ยได้บ่แก
นายยังเด้เดี๋ยวบ่ได้มาพ่อหนอ
ท่านได้ไล่พ่ออันบ่ นี่ได้ฮักกะ
มาผู้ใด
มาบางอย่างนี่ฮักกะสิเขามาฮักกะสิได้ซับตดน้อยๆเนาะ
เนี่ยใส่เข้าก่อนไหนก่อนดีเนาะ
เออ
ก็นะ
ถ้าเบิ่งเด้อซักให้ ออกให้เบิ่ง
ใส่หน่อไม้
หาเบิ่งเกะ มาแต่ไสมาแต่หาแถวใด
โอ้ก็ขามากคือกันเลย
อืมนี่แหละใหญ่สุดฮักก็ได้ พี่น้องฮักก็ได้อันอันใหญ่ได้นี่นี่อันใหญ่อันเดียว ฮักก็ได้เนาะ
ขอคิดว่าเขาอย่างนี้
มาพอสาวเกพี่น้องสาวเกก็มาหา เกฮักอะไรเท่านี้นี่บ่
เออทำเทนค่ะแหละ
กระตาสาวเกพี่น้องได้สองอัน ของสาวเกสอนเด้อนี่
โอ้พี่น้องพอน้อยใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
อะแล้วแม่นว่าเก
สาวปีใหม่มาทางนี้
สะ เขาเขาบ่ได้ทันได้ข่าว พี่น้องสาวเกสอนพอหน่อไม้หน่อใหญ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
หาก่อนหาก่อน
ข่อยบ่กล้าหมุนเขาหกมันหกสำหนึ่งเขาก็บ่หมุน
เป็นยังแกบกะ
ใช้เกใหญ่บ่
เด้
คือมืดแท้เด้
แต่ว่าจะเอาไหนไปบอกมันเหมือน แต่อยากกันเนาะ
เออ ป๊าด เก
ฮะ
คือหมานแท้ สิซับได้อยู่บ่เด้
บ่ดุเด้ ทางไปเบิ่ง
เออพี่น้องสาวเกซ้อนมากก็พอหน่อใหญ่ ถ้าเบิ่งก็สาวเกก็เอา
เดี๋ยวปีเราปูมาทางนี้เนาะ
เออเขาบ่ทันได้มานะคะเขาก็ไปแต่เบียดเมืองนั้นนะฮะเกเบื้องนั้นคือเบื้องนอกเบื้องนี้เพิ่นว่าบ่มา
ไปเอาตัวนี้ออกนะ
เอาออกได้บ่ คือซับเบื้องนี้บ่ได้บ่เก เก๋เก๋มาพี่ซับเบื้องนี่
เบิ่งบ่
เออ
นั่นนี่คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมาออกเบิ่งให้เป็นขอแก้ค่ะ
ใหญ่เติบสำแขน มันหกเด้มกับบ่มีใครเห็นแนมสำนึงเขาแนมกายนี่แก้แก้หูนี่หูนี่ เออ
งวดนี้บ่
เออ <laughs>
ลำบากแท้เว้ย
เพื่อสิได้กินหน่อไม้เนาะเกเนาะ
เพื่อสิได้หน่อไม้หน่อหนึ่ง
อืมเออซับโหลดค่ะ ไปแหละขาดมันสิเป็นของสาวเกสรพี่น้องเอ้ย
เป็นของแบบเป้ไม่ใช่ของเราเบียร์
มันไม่ใช่ของเราเนาะเกเนาะ
จะพากูได้แต่ไทย
มาอะไรสองหมื่นสามหมื่นเลยดิ
คือซับบ่ได้คือจังว่ากระซับออกอยู่
เออ เอาปลายเสียมหางัดงัดงัดปลายหน่อไม้ได้บอกบ่เขาไปฮักเอารถเก
บ่ออก ก็ต้องเบือง
เกมีคนเอิดนะเออได้แล้วเกใกล้สิได้ละอืมพี่น้องกระถาดูมันก็บ่ได้อ่อนได้เกมันก็แก่พี่น้องเอ้ยสาวเกได้หน่อไม้ใหญ่
พี่น้อง
เออ
ใหญ่ใหญ่สุดเลยนะเนี่ยยามนี้ <laughs>
<laughs> ลอง
ท่านใดท่านนี้มันดีใจเลยพี่น้องเอ้ยใหญ่สุดแต่ยามนี้ฮะ
เออไปะพี่น้องหาบาทนี่เฮา
สี่คนพี่น้องปู๊ด
ไผไผหาอยู่เบื้องนะคะ
เดี๋ยวปุ้ยแล้วก็ลูกนะ
เออก่อนเอาไม้ไผ่ไหมพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตกเวลามันออกมามันบ่อยากงามเด้อหน่อไม้ไผ่ไหมเป็นหน่อแบบหน่อแบบบ่อยากงามปานใดพี่น้องแล้วก็ออกบ่หลายพี่น้องเราเจอหน่อไม้ใหญ่แล้วพี่น้องบ่มีไผเห็นหน่อนี่นี่ก็มาหอดหน้าแล้วพี่น้องเลาะเลาะหาเลาะมาเลยจนหอดหน้าเนาะอุ้ยพี่น้องหน่อไม้ใหญ่ไม่มีไผเห็นไม่เชื่อมันเขาขายเขาอยู่เลย อู้มีฮอยคนซับอยู่ไดนี่พี่น้องข้างๆแต่ว่าเขาบ่เห็นหน่อนะ ใบไม้มันปกพี่น้อง นี่เด้อ มันไหนง่าย มันอยากแห้งไงเด้อ อุ้ย ตั้งกล่องก็บ่ติดค่ะ พี่น้องสิเห็นอยู่บ่เด่นออกมา นี่เด้อพี่น้องน้องใหม่ เห็นน้องใหม่เนี่ย แต่ว่ามันหกแห้งหั่นนะอยู่บ่อน อู้สองหน่อพุ่นนะหาอยู่ในก็มีหน่อหนึ่ง ไป เสียมหลุด ฮ่า อ้าว อุ้ยทำไมมันมันสอนกันได้เนาะทุกคน มีข้างในมันสอนกัน นี่แล้วก็ข้างในอีกนี่ นี่นอน นี่ เออ แม่ทายให้แน่บ้างค่ะแม่
ใช่
ทำไมไม่มีใครเห็นอยู่ไหนพี่น้องกัน อ่ะ
คือใส่
เออจับกล่องไทยอยู่นอกค่ะแหละ
ใช่อยู่นี่
เออยับออกอีกก็ได้
ใส่ได้น้อย
จะเบิ่งกล่องค่ะมันอันเห็นข่อยอยู่อ่ะมันอยู่ใน
เห็นแต่มึงเห็นแหละ
เออเห็นแต่ข่อยก็ได้ อันเดียวซับไปสองหน่อ ยังอีกนี่ บ่มีไผไผเห็นมันอยู่ใน
อืม
มันก็ได้บ่มีคนหาเนาะ
อืม
ป๊าดสัตว์มัน สัตว์มาใหม่หน่อยใหญ่ ตอนนี้บ่มีไผเห็น มันก็บ่ได้โหกปานใดแต่ว่าเข้าตาย จะหาอยู่ภาคนั้นบ่
บ่เขาหาน้ำมันเนี่ยมันเห็นแต่น้ำดังมันก็ห้อยตีน อื้อพวกเข้าไปบุบับบุบับเลย
เขาจะหาไว้
อืม
เขาจะหาแบบ
จักหน่อนั่น
สาม
สามหน่อบ่อยู่ไหนพุ่นแม่มึงบ่
จากว่าท่านไหนเคยบอกสามนอกกับพ่อแก
อืม
ฉันซ้ำแกงค่ะ
มันก็มาหลับนี่นะ
เออรับก็ช่างมันจับหน้าจอมันถ้าอยากให้มันหุ่ง กอเดียวพี่น้องสามอัน
โอ
โอ้มันมันมัน
้
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราหาโคดเบิ่งอีกก่อนค่ะมันมีเนาะ ไป
ก็ได้สามหน่อพ่อแกงได้
เออพ่อแกงสามหน่อพ่อแกงพี่น้อง พี่น้อง เห็นนอล่างดิน ของน้ำร้ายจะกระหรอ เสียมกับคอยนี่ซับบ่ได้เรื่อง
เอาตัวเก่าก็เตรียมตัวนั้นได้เขา
บ่มันสั่น
เออมันหลับใจ
จักซับแก่ซับอ่อนซับไปเลย
เขา
คิดพิษเอาเสียมตัวนี้มา โอ้ซับจนหมุนหน่อยก็ได้
บ้านแล้ว
เออพี่น้อง หน่อไม้ของเฮาเนาะพี่น้อง
ข้านก็นะ ว่านี่ชอบหนึ่ง
เศษถ่านเอาเมื่อดังบ่
อันนี้อาจจะยากเอาก็เอามืออ่ะ เรียนอยู่เด็กนะ
นี่เด้พี่น้องหน่อไม้ของเฮาทั้งหมดเนาะเออว่าทั้งหมดยังอยู่ในถุงปีใหม่
เดี๋ยวจะไปดี
จงออกจากถุง ซ้ำนี่ก็พอกินค่ะพี่น้องหน่อไม้ นี่ก็ซ้ำสิกิน หากห้อยคนหาหลายหลาย จะห้อยคนหา ทำนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วเนาะ ได้พ่อแกงพ่อมุกพี่น้อง อันนี้ก็บักม่วงอยู่หน้ายังสี่เบิดเบิดต้นยังสี่หน่วยพี่น้องเอาเนื้อซะ อยู่ข้างนอกอันหนึ่ง อยู่ข้างนอกอีกสองหน่วยนะดูจ้ะ บักฮุ่งง่าฮักเอาว่าแม่สองหน่วยนี่ หมากกกหมากเข้ามันได้นี่
อยากตำก็เอามากินบ่บ่เอาตัวนั้น
ตัวนี้เป็นยังมันหมากแก่มันได้นี่
นั่นนะหน่อยน่ะมันหน่อย เดี๋ยวเอาหน่อยน่ะมันน้อยอย่าง
อ้าวป้าไปเฮ็ดยัง เอาเถอะนะ
เอาไปเห็ดตำ
มันมันแก่มันเป็นก้อนหมูได้สองหน่วยนี่บักฮุ่งง่ามันหักเนาะพี่น้องงัวดึง มันไก่หัวงัวดึงมันก็เลยหัก ตัวนี้ป้าให้อันนี้เสเหลี่ยมซะค่ะเรามาโหดค่ะเราเก็บ ไปตำ เดือนนี้ก็เดือนเดือนอีหยังก็แม่ เดือนเดือนนี่เดือนหาเนาะพี่น้องแต่ว่า ฝนบ่ตกสักกะแห้งแล้งแห้งแล้ง
โอ้ยกินได้ไหม อยากกิน
ฝนบ่ตกมันแห้งมันแล้งป๊าด ปกติแต่ละปีนี่มันสิเขียวชุ่มแต่ได้พี่น้องฝนตกหญ้าเริ่มออกเริ่มเกิดแล้วปีนี้แบบคือยามแล้งอันนี้ แล้งคักแล้งแน่ แล้งบ่จักปีนี้มักบาก็บ่เป็นหมากเนาะแม่เนาะ
มันมีหมากไหมเนาะ
มักบาก็บ่เป็นแต่ละปีค่ะมักบาเป็นหลายๆ อืม ปะ พี่น้องแล้วก็สิได้จักหน่อยก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ บางที่เฮาอาจสิได้มุกพี่น้องบางที่อาจสิมุกหน่อไม้นี่เพราะว่า มื้อวานนี้ก็แกงแล้วเนาะเหลือว่านแกง แกงก็กินหลายเทื่อนะเนาะอยากมุกหรือว่าอยากต้มไปจังซั่นล่ะพี่น้องต้มกินกับแจ่ว เจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย